คลิปนี้จะคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง Look Back นะครับ เปิดคลิปด้วยหน้าของฟูจิโนะกับเคียวโมโตะในโปสเตอร์ขนาดใหญ่ที่แปะอยู่หน้าโรงภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพ ช่องโอเคนิติเทพ คลิปนี้พี่โอได้รับความเอื้อเฟื้อจาก Warner Brothers ประเทศไทยให้ไปชมภาพยนตร์เรื่อง Look Back หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นว่า Rukku Bakku ที่พารากอนซีเนเพล็กซ์แต่ว่าวันที่ชมภาพยนตร์นั้นพี่โอรีบกลับไม่ทันได้ทำคลิป แล้วก็ไม่มีโปสเตอร์ให้ทำคลิปด้วยแหละ ที่พารากอนเขาไม่มีนะครับ ก็มาได้ทำคลิปเอาที่นี่ที่พรอมนาซีเนเพล็กซ์ครับ อยู่ในโซน วี ไอ พี ที่นั่งกว้างขวางสะดวกสบายมีที่ให้การต้อนรับคุณผู้ชมมากมายนะครับ เรื่องนี้น่าเสียดายไม่ได้เข้าที่นี่ แต่ว่าที่นี่มีโปสเตอร์พี่โอก็เลยขออนุญาตมาทำคลิปที่นี่แหละ ก็เป็นผลงานสร้างจาก one shot มังงะยอดนิยมของทัตสึกิฟูจิโมโตะครับ นี่จะอะไรนะชัยชัยซอแมน เชนซอแมน พี่โอภาษาไม่ค่อยแตกฉานนะครับฟูจิโมโตะเนี่ยชื่อเหมือนสองตัวละครเลย เขาบอกว่าเป็นการให้การคารวะของ ผู้ให้กำเนิดมังงะก็คือนี่ฟูจิโนะครับฟูจิโนะเป็นคนร่าเริงแจ่มใสเคียวโมโตะเป็นคน introvert แต่ว่าทั้งสองคนมีส่วนที่เหมือนกันคือเป็นนักเขียนการ์ตูน และสองคนเนี้ยหมกมุ่น เรียกใช้คำว่าหมกมุ่นก็ได้นะการทำสิ่งอะไรด้วยใจรัก แล้วก็มุ่งอยู่แต่สิ่งนั้นเนี่ยเขาเขาก็ใช้คำนี้ได้ แต่มันอาจจะมีความหมายสองแง่ว่าเป็นแง่บวกหรือแง่ลบนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับการวาดการ์ตูน แล้วก็จะเรียกว่ามีความสุขก็ได้ มีความสุขในการวาด แต่เมื่อผลงานมันไม่เป็นที่น่าพอใจ มันก็อาจจะทำให้เกิดความทุกข์ได้ อย่างเช่นฟูจิโนะเนี่ยเป็นคนร่าเริงอยู่ดีๆ มาพบว่าเคียวโมโตะเป็นคนที่วาดรูปได้ถูกใจเธอมากกว่า และเธอรู้สึกว่าเคียวโมโตะมีฝีมือเหนือกว่า เธอก็เริ่มเป็นทุกข์แล้ว ทีนี้การวาดมันก็ไม่ใช่การมีความสุขอีกต่อไป เธอพยายามจะพัฒนาฝีมือ เมื่อเห็นว่าการพัฒนาฝีมือของเธอนั้นไม่สามารถบรรลุจุดประสงค์ที่เธอต้องการคือไม่สามารถที่จะไปอะไรกับเคียวโมโตะได้ เธอก็อยู่ดีๆก็เลิกขึ้นมาดื้อๆนะครับ อันนี้เป็นแค่เรื่องย่อเบาๆคร่าวๆเท่านั้นที่จริงหนังมันไม่ได้ไม่ได้น่าจะยาวอะไรนะ ห้าสิบแปด นาที สั้นมากครับ ก็เป็น ห้าสิบแปด นาทีพี่โอโฆษณาไปด้วยแล้วกัน ห้าสิบแปด นาทีที่อยู่ในโรงภาพยนตร์เนี่ย แต่เราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มีเนื้อเรื่องที่ซ้อนกันมากมาย เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี รายละเอียดเกี่ยวกับเด็ก เด็ก อันนี้สองคนเป็นเด็กประถมนะ แต่ว่าเรื่องมันดำเนินตั้งแต่ประถมไปจนถึงตอนโตเลยนะครับ ว่าเป็นนักเขียนการ์ตูนตั้งแต่เด็กไปจนโต คืออ่ะเล่าย่อๆละกันว่าสองคนนี้เขียนการ์ตูนลงในหนังสือพิมพ์ของโรงเรียน แล้ว คนนี้เป็นเด็กร่าเริงที่อยู่ในโรงเรียนตลอดเวลาได้รับความนิยมสูง วันหนึ่งครูก็บอกว่ามีเด็กคนนี้ซึ่งเป็น introvert ไม่ได้มาโรงเรียน เขาไม่รู้ว่าเรียนออนไลน์หรือเรียนยังไงนะครับ แต่ที่ญี่ปุ่นมีระบบสำหรับเด็ก introvert แบบนี้เห็นหลายเรื่องแล้วล่ะ มีเด็กเรื่องที่แล้วเราดูอะไรนะ ที่ตัว เอ่อ ตัวพระเอกต้องไปสอนหนังสือเด็กเออต้องไปดูแลเด็กที่ไม่ได้เรียน ก็เป็นญี่ปุ่นเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็ เมื่อจบการศึกษา ครูใหญ่ให้เอาใบเอาน้องคนนี้ไปมอบใบสำเร็จการศึกษาให้เคียวโมโตะ ทั้งคู่ก็เลยได้รู้จักกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งๆที่ฟูจิโนะไม่อยากรู้จักเคียวโมโตะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเคียวโมโตะเป็นคนที่วาดรูปได้ดีกว่าทำให้เธอไม่อยากวาดอีกต่อไปแต่เมื่อเคียวโมโตะบอกว่าเธอนั่นแหละคือแรงบันดาลใจให้ฉันเขียนการ์ตูนดังนั้นสองคนก็เลยได้รู้จักกันได้สนิทกันอันนี้คือเนื้อเรื่องแค่เท่าที่พี่โอพูดได้แต่ก็ต่อเรื่องที่มันต่อเนื่องไปจากนี้มันจะแบ่งเรื่องออกเป็นแบบว่าเราจะเจอหนังประเภทนี้อีกแล้วแหละ Supernatural เหนือธรรมชาติหรือหลายมิติจักรวาลคู่ขนานคือจะเกิดเหตุการณ์ประเภทเหมือนถ้าเป็นสมัยก่อนตอนที่เรายังไม่มีจักรวาลคู่ขนานนะครับเราก็จะเจอหนังอย่าง Sliding Door ซึ่งเมื่อเหตุการณ์ตัดสินใจไปอย่างนี้เรื่องจะดำเนินไปทางนี้แต่ถ้าเราตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งเรื่องจะดำเนินไปอีกอย่างหนึ่งและเรื่องนี้มันก็ดำเนินไปในทิศทางนั้นอีกแล้วนะครับอันนี้พอพอมันเกิดเหตุว่าเอ้ยมันแยกเป็นสองเส้นทางพี่โอก็รู้สึกว่า หนังมัน อืม ให้เราได้ดูสองเวอร์ชั่นหลายหรือหลากหลายมิติของตัวละครที่ตัดสินใจแตกต่างกันอีกแล้วนะครับซึ่งบางคนอาจจะว่าดีบางคนอาจจะเบื่อก็ได้แต่สำหรับพี่โอพี่โอชอบเรื่องนี้ตั้งแต่แรกตรงที่ใส่รายละเอียดของการเป็นนักเขียนการ์ตูนที่หมกมุ่นญี่ปุ่นเขาอย่างเงี้ยครับเวลาใครที่มีอาชีพอะไรหรือมีสิ่งแวดล้อมรอบตัวเป็นยังไงเนี่ยเราจะได้เห็นรายละเอียดในชีวิตเขาค่อนข้างมากนี่ขนาดเป็นอนิเมะนะอนิเมะยังใส่ละเอียด ขนาดว่าชีวิตประจำวันเป็นอย่างไรแล้วก็การวาดการ์ตูนซึ่งเป็นใจความสำคัญของเรื่องนี้มันต้องทุ่มเทขนาดไหนมันต้องเริ่มต้นอย่างไรบ้างแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวความคิดจิตใจในตัวเองก่อนที่จะลงมาเป็นการ์ตูนได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างเมื่อสอออกสู่สายตาผู้ชมแล้วได้รับผลตอบรับมาเราจะมีความรู้สึกอย่างไรแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยไอการที่หมกมุ่นเนี่ยทำให้เราเสียเพื่อนไปมากน้อยขนาดไหนเมื่อเราปราศจากชีวิตส่วนตัวเราก็มีอยู่แต่ผลงานของเราเท่านั้นเองแต่เมื่อทั้งสองคนเนี่ยเขาอยู่ในโลกเดียวกันก็เท่ากับว่าเขาก็มีกันและกันและนี่พี่โอมีความรู้สึกไปก่อนก่อนที่จะดูเรื่องนี้พี่โอคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นวายพอสมควรนะครับมีการ อ่ามันมันก็แค่พอสมควรนะไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นหนังที่ ไม่ได้เกินเลยในส่วนของความรักความผูกพันมากนัก มันดูเป็นมิตรภาพที่อบอุ่นมากกว่านะครับ น้องที่ชอบเขียนการ์ตูนคนหนึ่งที่ได้ไปดูเรื่องนี้พี่โอได้มีโอกาสทัก ก็ไม่ไม่เปิดชื่อเขาคงไม่อยากให้บอกชื่อนะ <laughs> เขาดูเรื่องนี้เขาอินเขาร้องไห้เลยนะครับ อันนั้นขนาดเด็กผู้ชายนะ ก็ใครที่ มีชีวิตวัยเด็ก แล้วก็รู้สึกหมกมุ่นอยากจะสร้างผลงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องเขียนการ์ตูนก็ได้นะครับ เมื่อดูเรื่องนี้แล้วมันก็ตรงตามชื่อเรื่องแหละ มองย้อนกลับไปแล้วจะซาบซึ้งแล้วจะอินกันแทบทุกคนแน่นอนครับ แต่ไอ้คำว่า look back ในที่นี้เนี่ยพี่โอไม่รู้เหมือนกันว่าในเรื่องนี้เขาหมายถึงจะให้ย้อนกลับไป ตรงไหนทำอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าพี่โอก็เห็นว่ามันเป็น มันเป็นคำที่ค่อนข้างดีและทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มีชื่อที่กระชับ ส่วนเนื้อเรื่องที่มันจะกระชับเกินไปนี่พี่โอก็รู้สึกแปลกๆนะ ที่ หนังความยาวแค่ ห้าสิบแปด นาที น้อยมากเลยนะ หนังที่จะมีความยาวไม่ถึงชั่วโมงจะได้ฉายในโรงภาพยนตร์ แต่อนิเมะญี่ปุ่นมีหลายเรื่องแล้วนะครับ บางเรื่องบางเรื่องแค่ สี่สิบ นาทีก็เคยเจอมาแล้วนะครับ เรื่องนี้ เรากลับรู้สึกว่ามันมีเนื้อเรื่องที่ยาวซับซ้อนละเอียดแล้วก็ เต็มอิ่ม หลายคนอาจจะว่าไม่เต็มอิ่มนะ หลายคนบอกว่าเรื่องราวมันยังไม่ไม่พัฒนาเท่าไหร่ ยังไม่อินไม่ไม่ผูกพันกับตัวละครเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จบแล้ว แต่ของพี่โอ พี่โอรู้สึกว่ารายละเอียดต่างๆที่เราได้จากชีวิตประจำวันของสองคนนี้ แล้วก็ความรักในการวาดการ์ตูนมังงะของสองคนนี้ และความผูกพันซึ่งกันและกัน ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนนี้เป็นนักเขียนหลัก เป็นคนคิดเรื่อง คนนี้ลง background นะครับ แต่ว่าคนนี้ก็เหมือนกับยอมรับ ศรัทธามากๆ และการเป็นคู่ที่เข้าขากันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบในการประกอบอาชีพ นักวาดมังงะของสองคนนี้มากนะครับเรื่องราวของตอนโตสองคนนี้จะเป็นอย่างไรที่พี่โอเกริ่นเหมือนกับจะ spoil ไปว่ามันมีทางเลือกสองทางเนี่ย อันนั้นคุณผู้ชมต้องไปติดตามชมในโรงภาพยนตร์เอาเอง แต่ว่ามันไม่ได้ฉายแทบทุกสาขานะครับ มันฉายพอพอโปรแกรมออกตั้งแต่วันพฤหัสเนี่ย โปรแกรมออกมีฉายน้อยมาก น่าเสียดายมากเลยทั้งๆที่เป็นหนังของ Warner ในขณะที่อีกเรื่องนึงนี่เรื่องนี้กลับได้ฉายโบจิภาคสองนะครับ Recap Part ทู กลับได้ฉายมากกว่าซะอีก เรื่องนี้ใช้ M-Pass ไม่ได้นะ มีเช่ M-Pass ไม่ได้อีกเรื่องนึงมีเทยงนะครับ ก็พูดถึงเรื่องนี้กันต่อ คะแนนในเว็บ มะเขือได้สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ถึงนักวิจารณ์จะมากันไม่กี่สำนัก ประชาชนก็ เก้าสิบ กว่า ส่วนคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ย นักวิจารณ์ให้ถึง เก้าสิบ เต็มร้อยโดยเฉลี่ย ส่วนประชาชนก็อยู่ที่ แปดสิบ กว่า แปด แปด กว่าๆเต็ม สิบ โดยเฉลี่ยครับ สำหรับพี่โอ พี่โอชอบมาก ก็ติตรงที่ว่ามันสั้นแหละ แต่แต่พี่โอก็เต็มอิ่มแล้ว แล้วพี่โอก็ เอ่อ สงสัย ว่ามันขาดรายละเอียดบางอย่างไป อย่างเช่นตัวละครของเคียวโมโตะเนี่ย มันอยู่บ้านคนเดียว มันไม่มีญาติพี่น้องอะไรเลยอะครับ ก็ตรงนี้ก็จะหักไป บางทีญี่ปุ่นเขาไปโฟกัสความสำคัญของตัวละครบางตัวจน จนเรารู้จักตัวนั้น แต่เราไม่รู้จักคนรอบข้างของตัวนั้นเลย อันนี้ตรงนี้เป็นจุดที่พี่โอรู้สึกว่าเขาบกพร่องหรือเขาอาจจะไม่อยากบอกก็แล้วก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่โอรู้สึกว่าเสียดายก็คือการที่ ความเชื่อมของไอ้เรื่องจักรวาลคู่ขนาน ตรงเนี้ยพี่โอคิดว่ามันตังหงิดตังหงิดนะคือมันเหมือนมักง่ายไปหน่อยที่จะให้เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปสองทางโดยอาศัยแค่ ภาพการ์ตูนโดยที่ไม่บอกว่าไอ้ปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ หนังญี่ปุ่นหรืออนิเมะญี่ปุ่นใส่เหตุการณ์แบบนี้ปรากฏการณ์แบบนี้หลายเรื่องแล้ว ซึ่งสำหรับพี่โอมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ <laughs> ไม่ใช่หมายความว่าเรื่องนี้น่าเบื่อนะ หมายความว่าไอ้จุด จุดที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบ่งเป็นสองเหตุการณ์ แบ่งเป็นสองสตอรี่สองเรื่องราวเนี่ยสองเส้นทางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่น่าเบื่อ แต่ว่าไอ้ เหตุการณ์ตรงที่จุดการแบ่งแยกเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าเบื่อ ก็เดี๋ยวเริ่มจะทำให้คุณผู้ชมสับสนแล้วนะ งั้นพี่โอพอแค่นี้ดีกว่า ก็เป็นอันว่าคุณผู้ชมไปดูกันได้นะครับ อาจจะชอบหรืออาจจะไม่ชอบก็มาคุยกัน ด้วยความสุภาพที่คอมเมนต์กันละกัน ขอบคุณ Warner Brothers ประเทศไทย และขอบคุณ Major Cineplex ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปอย่างสะดวกสบายคุยยาวลองเทค สิบ นาทีไม่ตัดต่อ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยครับ พบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ปิดที่หน้าฟูจิโมโตะไม่เอาฟูจิโนะกับ เคียวโมโตะครับ สองสาวประถม อันนี้รูปตอนประถมนะยังไม่โต